นี่เราพูดถึงเรื่องกิเลสคลื่นของกิเลสมันตีเข้ามาตีเข้ามา มันตีอย่างนั้นนะเวลานี้ ตีเข้ามาไม่มีไม่เลือกนะ แล้วตีเข้ามาหน้าด้านเข้ามาเรื่อยๆนะเลยลืมแล้วหิริโอตตัปปะภายในใจโก้เก๋ไปตามกิเลสทั้งหมดไปเลยเห็นไหมกิเลสกล่อมหัวใจของพวกเราทั้งหลายไปอย่างนั้นกล่อมพระกล่อมเณรเรานี่แหละตัวสำคัญ ที่สอนเพื่อเห็นภัยมันกลับ เป็น ไม่เห็นภัยกลายเป็นเห็นคุณเป็นคุณไปเสียเห็นกิเลสว่าเป็นคุณไปเสียแล้วเผาตัวเองก็ไม่รู้ตัวอะไร นี่เราเรื่องพูดถึงเรื่องของกิเลส คลื่นของกิเลสมันหนาขึ้นทุกวันทุกวัน พร้อมใจยอมใจกับมันนะยินดีกับมันไม่มีการคัดค้านต้านทานเลยตามหลักธรรมพระพุทธเจ้านี้เป็นข้าศึกกันกับกิเลสตลอดทุกเปอร์เซ็นต์ มีมากมีน้อยเป็นข้าศึกต้องต่อสู้ต้องชะต้องล้างชำระสาสางกันตลอดจนกระทั่งไม่มีกิเลสอะไรติดหัวใจแล้วอยู่สบาย ท่านท่านท่านชะท่านล้างท่านต่อสู้กับข้าศึกข้าศึกคือกิเลสนั่นเองจะเป็นอะไรที่ไหนไป มันเป็นที่ที่หัวใจคนนี่ ถ้าจะยิ่งไม่มี ธรรมเข้าไปแทรกในหัวใจแล้วใครก็ใครเถอะว่างั้นเลยเอาความจริงมากลางกันเลย หาความสุขไม่ได้นะ ฮะก็มีแต่กิเลสมันไปหลอกใส่กระดาษดินสอไปใส่ชื่อใส่นามไปยศถาบรรดาศักดิ์ไปตั้งนี้เจ้าของก็ภูมิใจแยบแยบแยบเพียงฟ้าแลบแต่ความจริงที่ที่มันหมักหมมอยู่ภายใน เผาอยู่ในหัวใจเหมือนไฟไหม้กองแกลบนี่ไม่ไม่ได้คิดกันว่ามันเผาอยู่เพราะเหตุผลของอะไรทั้งทั้งที่ร้อนก็รู้กันอยู่ นั่นแหละกิเลสมันเผา ถ้าไม่มีธรรม ถ้ามีธรรมสิ่งวันนี้จะค่อยจางไปจางไป เพราะฉะนั้นชาวพุทธเราจึงอย่าหนีธรรมนะ ถ้าใครอยากอาศัยว่ามีเกาะมีดอนเป็นเครื่องหลบซ่อนผ่อนคลายแล้วขอให้มีธรรมเป็นเกาะเป็นดอนถ้ามีแต่กิเลสแล้วเป็นมหาสมุทรทะเลหลวงทั้งนั้นแหละ ใครก็ตกน้ำมหาสมุทรทะเลหลวงแล้วมีหวังที่ไหน ไม่ว่าไม่ทราบว่าว่ายว่าลอยว่าอะไรป๋อมแปมป๋อมแปมอยู่ หาจุดหมายปลายทางมาได้แต่ต่างคนต่างดิ้นไม่ทราบว่าจะดิ้นไปหาอะไร มันอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรถ้าไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีอรรถมีธรรมเป็นที่เกาะ มันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วตายไปอีกก็เกิดมาอีกก็เป็นอีก ถ้าถ้าไม่มีธรรมเป็นที่เกาะที่ยึดไม่บุญมีกุศลเป็นที่เกาะที่ยึดแล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะ จึงต้องได้พากันพิจารณามากนะชาวพุทธเรา เนาะธรรมพระพุทธเจ้านี้ไม่มีอะไรเสมอแล้วถึงกับพระองค์ได้ท้อพระทัยที่จะสั่งสอนสัตว์โลกเพราะสัตว์โลกถูกกิเลสบีบบังคับไว้ไม่ให้เชื่อไม่ให้ถือไม่ปฏิบัติตามทรงท้อพระทัยจะสอนได้ยังไงยังไง กำลังของกิเลสมันหนาแน่นขนาดนั้น เมื่อเทียบแล้วก็เป็นเหมือนกับว่า ภูเขาลูกนี้นะ หนาแน่น เต็มหนาแน่นไปด้วย หินผาป่าไม้ มองไปที่ไหนไม่เหมือนมันไม่มีสาระอะไรเลย ถ้าเรามองดูเผินๆมองดู ก็มีแต่ หินผาหน้าไม้ป่าไม้เต็มไปหมด มันก็ไม่เห็นมีสาระประโยชน์อะไรภูเขาลูกนี้ แล้วเข้าไปดูจริงๆมันเป็นยังไงภูเขาลูกนี้จะไม่มีสาระอะไรแฝงอยู่บ้างเหรอไม่มีสาระประโยชน์อะไรเจือปนอยู่บ้างเหรอ เข้าไปดู มันก็มี ถึงไม่มีทั้งภูเขาก็ตามมันก็มีแทรกอยู่ในนั้นแร่ธาตุต่างๆเช่นอย่างที่เรานำมาใช้นี่ออกจากป่าจากเขาทั้งนั้นแหละพวกแร่ธาตุแร่ดีบุกแร่เงินแร่ทองคำประเภทต่างๆนี่เป็นสาระประโยชน์เอาออกมาจากป่าจากเขาจากหินจากผาน่ะมันมีแทรกอยู่นั้นเราก็ดึงอันนั้นออกมาทำประโยชน์ส่วนที่มันไม่เป็นประโยชน์ไร้สาระก็ทิ้งมันไปเสีย ฮั่น อันนี้ก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าทรงเล็งญาณดูสัตว์โลกที่มันหนาแน่นเทียบกับภูเขาภูเขาแล้วมันจะไม่มีสาระอะไรติดอยู่บ้างหรือจึงทรงเล็งญาณไปอ๋อมันมีผู้บริสัยเพราะสร้างบุญสร้างบาปสัตว์โลกสร้างอยู่ทั่วไปทำไมบุญที่เป็น อุปนิสัยของสัตว์โลกจะไม่มีก็มองลงไปมันก็เห็นสาระประโยชน์ของสัตว์โลกที่มีเจือปนกันเต็มทั่วโลกแดนโลกธาตุมันมีส่วนเป็นสาระ มีอุปนิสัยบางรายถึงอุปนิสัยสามารถจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเป็นสักกิกาพระเป็นพระอนาคาเป็นพระโสดาเป็นผู้มีบุญ เจือปน ฝังอยู่ภายในใจนี่เรียกว่าผู้มีนิสัยเรียกว่า มนุษย์ที่มีสาระเจือปนอยู่กับมนุษย์ทั้งหลายที่หาสาระกับสัตว์ทั้งหลายที่หาสาระไม่ได้มนุษย์ประเภทนี้มี พระพุทธองค์จึงได้สอน ถอดออกมาสอนได้แค่ไหนก็เอาเหมือนอย่างเราไปถอดไปถอนเอา แร่ธาตุต่างๆที่เป็นสาระอยู่ในภูเขาทั้งโลกไม่ได้มากเอาได้เท่านั้นก็เอา อันนี้สัตว์โลกเกลื่อนโลกธาตุนี้มันไร้สาระไปหมดหรือไม่ไร้ไปหมดสิ่งที่เป็นสาระพระองค์ก็ ถอนออกมาถอดออกมานั่นคือแนะนำสั่งสอนนั่นเอง ใครที่มีเชื่อตามพระพุทธเจ้าก็พยายามฟิตตัวแก้ไขดัดแปลงตัวเองก็ถอนตัวออกมาได้ออกมาได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองตัวเองนั่นล่ะเทียบกันอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนโลก ไม่ใช่ว่า พอเป็นพระเจ้าขึ้นมาแล้วจะลื้อยกภูเขาทั้งลูกนะให้ไปได้หมดยกโลกธาตุไปได้หมดเป็นไปไม่ได้ เพราะมันหนักขนาดไหนภูเขาทั้งลูกหนักขนาดไหนแต่เวลาเราไปถอดเอาภูเขาทั้งสาระประโยชน์ที่อยู่ในภูเขาเราถอดได้ถอนได้นี่โลกทั้งโลกนี้มันหนาแน่นก็จริงแต่ผู้มีสาระประโยชน์จิตใจมีอุปนิสัยแทรกอยู่แทรกอยู่ในจำนวนสัตว์มากต่อมากยังมี ก็แนะนำสั่งสอนเพราะฉะนั้นเวลาสั่งสอนมาจึงปรากฏเป็นผลเห็นประจักษ์ขึ้นมายกตัวอย่างเช่น พระพุทธเจ้าที่แรกทรงท้อพระทัยอย่างมากทีเดียว ทั้งๆที่ทำความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าสร้างพระบารมีมามากขนาดไหนทุกแสนสาหัส เวลาได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมาควรแก่ความเป็นศาสดาของโลกแล้วกลับสอนโลกไม่ลง ท้อพระทัยก็เห็นมันหนาแน่นไปอย่างนี้ ทีนี้ก็ทรงแยกดูที่ มันหนาแน่นขนาดไหนภูเขาลูกนี้จะไม่มีสาระเลยโลกอันนี้จะไม่มีสาระอะไรบ้างเหรอ จึงมาแยกมาแยกอ๋อมีหันเมื่อพยานอย่างทราบลงไป ตรวจด้วยพยานปบาปเบวิโลการนัง ทรงเล็งญาณดูสัตวโลก รายไหนที่จะพอมีปริสัยปัจจัยพอจะเป็นผลประโยชน์บ้างพระองค์ทรงแนะนำสั่งสอนนี่แล้วยกตัวอย่างขึ้นมาก็เห็นเช่นอย่าง พระเบญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านเหล่านี้พร้อมแล้ว ที่จะไปพอแสดงธรรมมาจากกับพระสูตรให้ฟังเท่านั้นดีดผึ่งเลยผึ่งเลยจากนั้นก็ดีดลองรับลำดากันมาเรื่อยจนกระทั่งทุกวันนี้ ไม่ได้มากได้ก็เอาคือมีผู้ปฏิบัติได้น้อยแค่ไหนก็ได้ผลแค่นั้นแค่นั้นก็เอา ดีกว่าที่จะทิ้งให้เกลื่อนเป็นขอนเป็นซุงทั้งท่อนทั้งท่อนเกลื่อนโลกธาตุอยู่นี้โดยถ่ายเดียว ยังพอมีสาระก็สอนไปสอนไป นี่เราพวกชาวพุทธของเราอย่าให้เป็นซุงทั้งท่อน เป็นขอนขี้ของกิเลสไปหมดนะให้ระลึกรู้เรื่องศีลเรื่องธรรมเป็นสาระประโยชน์แก่จิตใจของเราสิ่งนี้อาศัยมันไปเพียงเท่านั้นนะ ดินน้ำลมไฟอาหารการบริโภคที่อยู่ที่อาศัยอาศัยไปพอยังมีชีวิตเป็นอยู่เท่านั้นพอ ลมหายใจสิ้นไปแล้วสิ่งเหล่านั้นหมดความหมายทันทีพึ่งไม่ได้นะ สุดท้ายก็มาอยู่กับบุญกับกรรมของเราใครทำชั่วนั่นแหละติดแนบไปแล้ว ความชั่วติดกับหัวใจเพราะใจไม่มีป่าช้าใจไม่เคยตาย บาปบุญก็ติดกับหัวใจนั่นไป ถ้าใครมีบุญก็พาไปเกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมไปเรื่อยๆนั่นละสาระของใจแท้คือบุญ ที่เกาะของใจ นั่นคือบุญให้พากันยึดข้อนี้ไว้ อย่าให้คำว่าชาวพุทธมีแต่ชื่อแต่นามมีแต่ตัวหนังสือนะให้มีในบุคคลด้วย เราเป็นลูกชาวพุทธขอให้ตั้งใจปฏิบัติฝืนฝืนกิเลส ถ้าจะปล่อยให้มันเป็น เราทำตามความชอบใจ แล้วกิเลสจะไม่ยอมให้ทำความดีเลยนะ จะมีแต่ความชั่วช้าละมกเต็มโลกธาตุนี้ นั่น เราต้องฝืนเราเป็นลูกชาวพุทธเชื่อพระพุทธเจ้าถือพระเจ้าเป็นสรณะเราต้องเชื่อยากก็ยาก ต้องฝืนทำกัน มันไม่อยากให้ทานเหรือมันตนีเหรือ ว่างั้นเลยเอาถามกันที่เงินอยู่ในกระเป๋าของเราเราเป็นผู้ตัดสินได้นี่วะจะมอบให้แต่กิเลสตัดสินเป็นอำนาจแต่ผู้เดียวเหรือเงินนี้มีเท่านี้ค่ามาให้ เนี่ยคำว่ากิเลสมันมาเป็นค่ามามาเป็นเราในหัวใจเรามันมีอำนาจมากนะ มันมาเป็นตัวของเราแล้วเงินนี้เป็นสิทธิของเราเราอยากให้ก็ได้ไม่อยากให้ก็ได้กิเลสมันก็กลืนไปหมดว่าไม่ให้ เราไม่ให้นั่นเห็นไหมก็หมดไปเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไร แล้วไม่เป็นสาระอะไรเลย ทีนี้เวลาเป็นฝ่ายธรรม แยกออกมากิเลสหวงเท่าไหร่เอาแยกเอาให้ได้กิเลสเอาไป มีบาทหนึ่งกิเลสเก่งนักแล้วฟาดเอาซะได้สามตังก็เอานะเออพอหนักเข้ามันจะได้ถึงห้าตังหนักเข้าได้สิบตังแย่งกิเลสทุกวันทุกวันแย่งไปแย่งมาหนักเข้าหนักเข้า ก็ห้าสิบตังขึ้นสุดท้ายฟาดเต็มบาทเลยมีเท่าไรเลยอยากทานที่นี่ไม่อยากเก็บไม่อยากทานเห็นสาระคุณในการให้ทานนี่เรียกแสดงว่ากิเลสตัวเหนียวแน่นมันอ่อนตัวลงไป ทำเป็นตัวเสียเป็นองค์เสียสละนั้นหนักขึ้นหนักขึ้น เลยมีแต่ความยินดีในการทำบุญให้ทานผู้นี้ตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมาคุสลาดังที่เทศบ่ายวันนี้ เนี่ยเครื่องตัดสินอยู่ในหัวใจนี่ทุกคน ไปเลยดีดผึงเลยนั่นนี่ละสาระแท้ๆอยู่ที่บุญที่กรรมหนาไม่ได้อยู่ที่อื่นนะไม่ได้อยู่ในที่วาดภาพอย่างนั้นอย่างนี้นะนั่นกิเลสหลอกคนนะฮะ ทำทำไมหลอกขอให้สร้างแต่ความดี นี่ก็ปฏิบัติแล้วสอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความยืนยันด้วยนะเพราะจวนจะตายแล้วแต่ก่อนไม่เคยสอนอย่างนี้นะ สอนธรรมดาควรหนักหนักถึงขั้นฟ้าดินถล่มก็มี แล้วแต่ผู้มาเกี่ยวข้องคำว่าฟ้าดินถล่มคือไงผู้มาศึกษาอารมณ์ทางด้านจิตภาวนานั้นสำคัญมากเวลาท่านภาวนาเป็นยังไงไงท่านมาเล่าให้ฟังเมื่อถึงทำขั้นสูงควรที่จะดีดได้แล้วเราก็ช่วย ลากทีเดียวดีดผึงเลยนี่เรียกว่าแสดงธรรมแบบฟ้าดินถล่มแต่เราก็ไม่เคยบอกว่าเรารู้อย่างนั้นนะเราเห็นอย่างนี้เราไม่เคยมี การฉุดลากเอาเต็มเหนียวเต็มเหนียวเรื่อยมาอย่างนี้ละการสอนโลกนี่หลวงตานี่รู้สึกว่าสอนมานานนะ เริ่มต้นตั้งแต่ ที่ออก เกี่ยวข้องกับหมู่คณะหมู่เพื่อนนั่นแหละไปเกี่ยวเรานะเราไม่ได้เกี่ยว เราอยู่ตามอัธยาศัย ตามอัธยาศัยไงชอบแต่อยู่ในที่ป่าที่สงัดไปคนเดียวอยู่คนเดียวนี่เป็นปกตินิสัยของเราที่อาภัพวาสนา แต่พอหลวงปู่มั่นมรณภาพแล้วเท่านั้น พระเณรนี่ก็เพิบเลยพระกรรมฐาน ไปไหนขโมยไปนะ เพราะมันขัดต่อความเป็นอยู่อัธยาศัยของเรา อยู่แบบเกลื่อนกลนวุ่นวายเราไม่สบาย ขโมยหนี กลางคืนดึกๆนี้นะ เพื่อนฝูงไปเกาะเต็มอยู่นะ กลางคืนดึกๆสงัดแล้วเต็มเตรียมของ ได้เรียบร้อยแล้วแล้วเดินฉากดูองค์ไหนองค์นั้นเดินจงกรมอยู่องค์นี้นั่งภาวนาอยู่เลยแสดงว่าไม่สนใจกับเราพอมาแล้วสะพายบาตรแล้วเราออกทางด้านหลังเข้าป่าเลย เข้าเขาไปเลยไม่บอกนะ พอตื่นเช้ามาแล้วฮือฮากันใหญ่โตแล้วสุดท้ายก็ตามติดนะจนไปถึงจนได้อยู่อย่างนานก็ไม่ไม่เลย สองอาทิตย์แหละนะไปอยู่คนเดียวสบายสบายไม่ถึงสองอาทิตย์เลยเดี๋ยวองค์นี้ไปแล้วเดี๋ยวองค์นั้นไปฮะนะติดตามจนได้นะแล้วจมูกหมาอย่าเข้าใจว่าดีกว่าจมูกพระนะ จมูกหมาเนี่ยมันดมนั้นดมนี่ไม่เห็นแล้วมันก็กลับมาแต่จมูกพระนี่ติดจนกระทั่งไปอยู่ในถ้ำไหนเงื้อมไหนรู้หมดตามไปหมดนี่เราเคยเห็นมาแล้ว พระติดตามเราเอาเราเป็นพยาน แล้วสุดท้ายก็ต้องเลย ได้รับกันสักอย่างจนได้อย่างนี้แหละนะ พระไม่เคยบกบางตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มา เพราะเป็นปีที่ถวายเพลิงเผาศพหลวงปู่มั่นพระเณรไม่มีที่เกาะเกาะเราเพิบเลย จากนั้นมาก็ประชาชนญาติโยม และการเทศนาว่าการก็เริ่มตั้งแต่นั้นมา ที่แรกก็สอนพระซะก่อน จากนั้นก็ประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกว้างออกกว้างออกนิมนต์ประเทศที่นั่นที่นี่ที่ไหนต่อที่ไหนสุดท้ายก็ทั่วประเทศไทยมานานแล้วนะ เทศเทศทุกแห่งทุกหนมานานแล้วแต่เทศแบบใต้ดิน เพราะไม่มีเครื่องกระจายเสียงไม่มีทีวีไม่มีวิทยุออกประกาศเหมือนอย่างทุกวันนี้เทศที่ไหนจึงเหมือนไม่เทศเรียกว่าเทศอยู่ใต้ดินก็ไม่ผิดนะ นี่นานนะ สอนสอน พระเณรมาเป็นเวลาสี่สิบเก้าปีเนี่ยนานไหมพิจารณาสิ เป็นเวลาสี่สิบเก้าปีตั้งแต่สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามมา ทำไมถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเป็นเพราะเหตุผลอะไรก็ขอยกสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามมาให้พี่น้องทั้งหลายทราบ ปีหลวงปู่มั่นมรณภาพนั้นเผาศพหลวงปู่มั่นปีนั้นเป็นตรงกันกับเผาศพกิเลสภายในจิตใจของเราให้สิ้นซากลงไปในปีเดียวกัน หั่น เผาศพกิเลสภายในหัวใจของเรา จนกระทั่งได้บอกสถานที่ด้วยนะ เวล่ำเวลาบอกด้วย นี่เพราะเราจะเป็นผู้นำของพี่น้องชาวไทยจึงต้องได้เปิดปูมหลังออกมาให้ทราบกัน สถานที่อยู่ สถานที่เผาศพ ให้สิ้นซากไปจากใจคือวัดดอยธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนครหลังวัดดอย หลังภูเขา ดึกสงัดเงียบ นั่นละวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เวลาห้าทุ่มพอดี ฟ้าดินถล่มเหมือนฟ้าดินถล่ม กิเลสที่เกาะบีบบังคับจิตเรามากี่กับกี่กันเราไม่รู้เราเหมือนกับซุงทั้งท่อนถ้ามันเตะมันยันอยู่นั้นตลอดเวลาต่อเมื่อได้อาจได้ทำบำเพ็ญตนเป็นลำดับเราจนถึงขั้นปัจจุบันคือชาตินี้ หลังจากเรียนแล้วก็ออกฟาดกับกิเลส ได้มีหลวงปู่มั่นเป็นผู้สนับสนุนเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องมรรคผลนิพพานไม่มีสงสัยแล้ว ท่านชี้เรื่องมรรคผลนิพพานหาที่ไหนหาผลนิพพานนะ อย่าไปหาตามดินฟ้าอากาศ ฟ้าแดดดินลมที่ไหนไม่มีกิเลสอยู่ที่หัวใจธรรมะอยู่ที่หัวใจแก้กิเลสลงที่หัวใจด้วยสมาธิภาวนาเอาเร่งลงไป จะเห็นมรรคผลนิพพานขึ้นที่ใจนั่น ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนว่า ใจของเรานี่เหมือนกับบึงใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์เต็มที่ แต่ถูกจอกแหนปกคลุมไว้อย่างหนาแน่น มองดูน้ำไม่เห็นเลย ใครมองไปก็เห็นตั้งแต่จอกแต่แหนไม่เห็นน้ำ ก็เลยถือกันว่าน้ำไม่มีในบึงในบ่อนี้ในสระนี้ มีแต่จอกแต่แหน นั้นจึงปฏิเสธกันว่ามรรคผลนิพพานไม่มีมรรคผลนิพพานไม่มี เนี่ยเพราะมีแต่จอกแหนปิดบังไว้หมด <coughs> ที่เวลามาเปิดจอกเปิดแหนด้วยสมาธิภาวนานี่แหละเรียกว่าเปิดจอกเปิดแหน ค่อยกระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้นเหมือนกับว่าขนจอกขนแหนขึ้นบนฝั่งบนฝั่ง แล้วหนักเข้าหนักเข้าลื้อมันหมด สระนั่น จอกแหนอยู่ในสระออกหมด มองเห็นน้ำจ้าที่นี่ เต็มสระ หายสงสัยว่าน้ำนี่มีหรือไม่มีในบึงในบ่อนี้ นี่สว่างจ้าขึ้นที่หัวใจ หัวใจเป็นบึงเป็นบ่อ ธรรมที่หัวใจเท่ากับน้ำที่สะอาดสุดยอด กิเลสเท่ากับจอกกับแหนปกคลุมนี้ได้ขาดสะบั้นลงในคืนวันนั้น แล้วน้ำที่เต็มหัวใจน้ำธรรมเต็มหัวใจได้สว่างจ้าขึ้นพร้อมๆกัน เกิดความอัศจรรย์ อัศจรรย์ตัวเองอีกด้วยนะไม่ใช่อัศจรรย์ธรรมเพราะธรรมกับตัวมันเป็นอันเดียวกัน เออมีวาสนาเป็นขนาดนี้เทียวเหลือถึงได้มารู้มาเห็นธรรมประเภทที่ไม่เคยคาดเคยคิดเอาไว้นี้ วันนี้ทำไมไม่ได้เห็นแบบอัศจรรย์ไม่เคยคาดเคยคิดได้เห็นแล้วเหรือ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรัสรู้อย่างนี้เหรอฮั่น ทำแท้เป็นอย่างนี้เหรอฮั่นฟังที่ไหน เวลาประจักษ์แล้ว จ้าอยู่ที่หัวใจหัวพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่เราอ้างเป็นสรณะของเราทั้งสามนั้นกลับรวมมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไรนั่นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์รวมลงในธรรมชาติเรียกว่าธรรมธาตุมหาวิมุตติมหานิพพานหมดเลย ประจักษ์เองไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าอ๋อธรรมแท้เป็นอย่างนี้เหรอ เกิดความอัศจรรย์ น้ำตาไม่ต้องบอกนะไหลพรากพรากพรากเลย อัศจรรย์ตัวธรรมที่เกิดขึ้นกับใจตัวเองอัศจรรย์พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นมาได้อย่างไรไม่มีใครแนะนำสั่งสอนเลย อยู่ๆก็ โผล่ขึ้นมาเป็นศาสดาองค์เอกนี่เราถูกท่านแนะนำสั่งสอนมาแทบเป็นแทบตายตะเกียกตะกายถึงขนาดนั้นถึงได้มารู้อย่างนี้ อัศจรรย์ธรรมอัศจรรย์พระพุทธเจ้า แล้วสงสารโลก ทั่วๆไป มองไปแล้วมันมืดแปดทิศแปดด้านโอ้ยสอนกันได้ยังไง ทั้งๆที่เราก็ผุดขึ้นมาจากแดนมืดตื้อนั่นแหละแต่ก่อนมันไม่เห็นแดนมืดตื้อว่าเป็นภัย เห็นเป็นมิตรเป็นสหายถูกเผาถูกไหม้มาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นว่ามันเป็นพิษเป็นภัยอะไรเลยต่อพอมันพ้นขึ้นมาแล้วมันเห็นเป็นภัยจนขนาดที่ว่าท้อใจ จะสอนไปได้ยังไงสอนโลกนี้ ทั้งๆที่เราก็ออกมาจากโลกอันนี้มาเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วมันมองดูกันไม่ได้อีกนะ ท้อใจ <coughs> จะสอนยังไง ไปพูดที่ไหนเขาก็จะหาว่าบ้าหมดนะเพราะโลกทั้งโลกเป็นอย่างนี้ สามแดนโลกธาตุนี้เป็นจิตใจความรู้สึกอย่างเดียวกันนี้มืดบอดอย่างเดียวกันนี้หมด แล้วความรู้ที่สว่างจ้าอย่างนี้ไม่มีใครรู้ใครเห็น ก็มีแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เท่านั้นเวลานี้เราก็เห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ แล้วเราก็จะสอนใครได้ยังไงไปพูดที่ไหนเขาก็จะหาว่าเราเป็นบ้าโอ้ยไม่พูดซะดีกว่า นั่นท้อใจนะ พูดไปไหนเขาก็จะหาว่าบ้าเกิดประโยชน์อะไร อยู่ไปกินไปพอถึงวันตายเท่านั้นพอแล้ว นี่ท้อใจความท้อใจด้วยความสงสารโลกด้วยน้ำตาก็พังแบบเดียวกัน ไม่นอนเป็นเอง ทั้งคืนตลอดรุ่งเลยอัศจรรย์ โอ้ทำแท้เป็นอย่างนี้หรือทำพระพุทธเจ้าแท้เป็นอย่างนี้เหรอเป็นอย่างนี้เหรอ นี่แหละจากนั้นก็มาพินิจพิจารณาเลยย้อนถึง พระพุทธเจ้า ว่าเป็นของอัศจรรย์ล้นล้นโลกล้นสงสารเราไม่มีใครจะรู้ได้เห็นได้ก็เราเป็นเทวดามาจากไหนเราทำไมถึงรู้ได้เห็นได้อย่างนี้แต่ก่อนเราไม่เคยคาดเคยคิดว่าจะรู้ได้เห็นได้แล้วเรารู้ได้ยังไง เพราะเหตุใดมันก็วิ่งหาปฏิปทาคือสวากขาตธรรมที่พระเจ้าทรงสอนเป็นแนวทางมา รู้ได้พอเห็นนั้นนั้นอ๋อถ้าปฏิบัติตามพระเจ้าทรงสอนแล้วจะต้องรู้อย่างนั้นเห็นนั้นจนกระทั่งเข้ามาถึงจุดนี้มาตามสายทางเที่ยวที่พระเจ้าทรงสอนนี้เองนะก็เมื่อเป็นอย่างนั้นสอนใครก็เป็นทางแล้วทำไมเขาจะมาไม่ได้เขาจะรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ตั้งแต่เรายังรู้ได้อ๋อนั่นพอสอนได้แน่อย่างนั้นนะ ไม่มากก็ตามเอาเอาแค่นี้ก็ยังดีนั่นแหละ เหตุที่จะ <coughs> มีแก่ใจสั่งสอนเพื่อนฝูงพระเณรตลอดประชาชน แต่ไม่เคยบอกนะ ว่าได้รู้ได้เห็น ในสถานที่นั่นวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นไม่เคยพูดเลย ทำมีเท่าไหร่ทุ่มออกตาม ความเกี่ยวข้องของพระของเณรที่มาศึกษากับเราควรหนักหนักควรเป็นแสดงแบบฟ้าดินถล่มก็สอนเต็มเนี่ยแต่ไม่เคยบอก เรื่อยมา การแนะนำสั่งสอนสอนทั่วประเทศไทย ก็สอนไปอย่างนั้นไม่เคยบอกเคยกล่าวใครว่าเรารู้เราเห็นอย่างนั้นทั้งๆที่มันสว่างจ้ามาตั้งแต่ขณะนั้นนะ เออเวลาจิตมันเปิดแล้วมันจ้าหมดจริงๆจะว่าไงนั่นละที่ยอมรับพระพุทธเจ้าว่าศาสดาองค์เอก สอนพวกเราไม่ได้สอนด้วยความตาบอดนะเอาของจริงมาสอนแท้ๆทำไมเราจึงหลับหูหลับตาฟังธรรมพระพุทธเจ้าไม่ยอมปฏิบัติตามถ้าไม่อยากจมในนรกให้รีบหนาว่ะ แล้วมีหนำซ้ำกิเลสมันยังหลอกนะเวลานี้ว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีสดสดร้อนๆอยู่นะสิ่งเหล่านี้มีมาตั้งกี่กัปกี่กัลป์ทำไมจึงโง่ยอมให้กิเลสมันลบ หูลบตาลบใจไปหมดไม่ยอมเชื่อธรรมพระพุทธเจ้าต้องจมแน่ๆนะให้พากันแก้ไขดัดแปลงตั้งแต่บัดนี้ ถ้าไม่แก้แล้วเอาจริงๆนะเราอย่าไปอวดอวดพระพุทธเจ้ากิเลสพาอวดแล้วเวลาจมเราจมนะกิเลสไม่ได้จมนะเราเป็นผู้จมเองให้รีบแก้ไขดัดแปลงตั้งแต่บัดนี้ศาสดาองค์เอกพุทธแท้ธรรมแท้ สอนเราอย่างแท้จริงถูกต้องแม่นยำทุกอย่างให้รีบเราเป็นชาวพุทธให้พยายามพยายามแก้ไขเอาขี้เกียจขี้ค้านเป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดให้รู้ว่ามันนี่มันเป็นภัยต่อความดีของเราให้แก้กัน มันขี้เกียจมันตนีไม่อยากให้ทานเอาทานลงไป นี่เรียกว่าแก้ความตนีตัวกิเลสสำคัญสำคัญ เอามันว่าไม่อยากทำคุณงามความดีประเภทไหนเรื่องกิเลสไม่อยากทำทั้งนั้นที่ว่าความดีเพราะมันจะหนีอำนาจของมันการสร้างความดีนี่คือการสร้างอำนาจแห่งธรรมขึ้นเพื่อจะหลุดลอยจากอำนาจของมันมันจึงไม่ยอมให้ทำจะทำบุญให้ทานมันไม่อยากให้ทำจะเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาสัมมาอรหังห้องพระนี้ก็รับแอแอจนเห็นไหมกิเลสมันกล่อมเอาบีบคอไม่ ไม่อรหังสัมมาสัมพุทโธออกแต่ว่าดังเสียงคร่าคอกโกรนนั่น ออกนะออกดังเสียงคร่าคอกกิเลสมันเปิดช่องให้ออกทางหลับโกรนหลับคร่าคอกมันเปิดช่องนั้นออกแต่สัมมาอรหังไม่ได้ยินนะ กิเลสปิดไว้หมดเวลาได้ยินได้ยินเสียงหลับคร่าคอกอยู่ในห้องพระฟังที่เก่งไหมกิเลสนี่พูดแล้วสลดนะเราไม่ได้สอนโลกเล่นๆนี่นะอืมสอนจริงๆมันรู้จริงๆให้ว่าไงเวลามันหลงก็บอกว่ามันหลง มันมืดก็บอกมันมืดเวลามันแจ้งก็มันแจ้งเนี่ยพระพุทธเจ้ารู้ได้ฉันใด หัวใจของเราเป็นนักรู้อยู่แล้วเมื่อกระจ่างตามหลักความจริงแล้วจะปิดบังได้ยังไงทำไมจะพูดไม่ได้กิเลสมันมีเต็มโลกเต็มสงสารมันยังออกลวดลายเหยียบตีตลาดแหลกเหลวไปหมดพวกเรารู้โทษของมันเมื่อไหร่ได้เห็นโทษของมันแล้วเอาของจริงมาพูดนี้ทำไมจะขัดต่อกิเลส ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เราเป็น บริษัทบริวารของกิเลสเป็นเทวทัตต่อสู้ธรรมพุทธเจ้าแล้วควรจะยอมรับและปฏิบัติตัวแก้ไขดัดแปลงตัวเองให้ได้นะตายแล้วนี่ยังไปยุ่งหาพระวัดนั้นวัดนี้มากุศลธรรมมาพอเป็นประเพณีเฉย ผิวเผินเกิดประโยชน์อะไร ต้องสร้างตัวเองให้ดีนะ พระพุทธเจ้าสอนโลกสอนจริงๆไม่ได้สอนเล่นนะ สอนด้วยพระเมตตานะไม่ได้สอนสักๆแต่ว่าสอนนะสอนด้วยพระเมตตาล้วนๆเราผู้รับฟังธรรมพระเจ้าอย่าสักแต่ว่าฟังอย่าฟังแต่ปฏิบัติเวลามันไปจมในกองทุกข์มันจมจริงๆนะไม่เชื่อครูแล้วเอาเถอะจมจริงๆนี่เรากำลังมีครูมีผู้ฉุดผู้ลากอยู่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีคำสอนมีแล้วครูบาอาจารย์ผู้ที่ควรจะเชื่อถือได้ยังมีเอาให้เร่งตั้งแต่บัดนี้ได้มากน้อยเพียงไรเป็นของดีเราทั้งนั้นแหละขึ้นเที่ยวบุญที่ผลนี่แล้วนะ <coughs> อย่าคันปล่อยให้เวลาเวลานาทีกินไปกินไปสุดท้ายก็เกิดมาตายเปล่า ก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว์เดรัจฉานเขาเกิดเขาตายกันไม่มีสาระประโยชน์อะไรจากภพชาติที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ มนุษย์ชาติมนุษย์เราเนี่ยคบพุทธศาสนาด้วยให้พากันตั้งอกตั้งใจนะ เราสอนโลกนี้เราสอนด้วยความแม่นยำด้วยอาถรรพ์ฐานไทยพูดอย่างไม่สะทกทานมันเป็นจริงๆในหัวใจมันรู้จริงๆนี่ จะว่าไง ไม่มีสะทกสะท้านกับสิ่งใดในสามแดนโลกธาตุนี้ เราพูดตามหลักความจริงที่รู้จริงเห็นจริงตามนั้นพูดได้ทุกอย่าง ถ้าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังมากน้อยเพียงไรถ้าไม่เป็นประโยชน์พูดไปหาอะไรเนี่ยมันก็มีเท่านั้นรู้เหมือนไม่รู้เห็นเหมือนไม่เห็น ถ้าควรที่จะเปิดออกมากน้อยหรือทุ่มให้หมดก็เอาเลย เพราะเมตตานี่พร้อมอยู่แล้วเต็มอยู่แล้วนะ อย่างที่มาช่วยพี่น้องชาวไทยเราเวลานี้ด้วยการเป็นผู้นำก็เหมือนกันอย่างนั้น นี่ละธรรมะเหล่านี้ได้ออกในเวลามาเป็นผู้นำของพี่น้องชาวไทยแล้วแต่ก่อนไม่ออกนะ ธรรมดาธรรมดาเหมือนไม่รู้ไม่เห็น แต่พอจะออกมาเป็นผู้นำต้องอ่านปูมหลังให้พี่น้องชาวไทยทราบ ว่าจะเป็นผู้นำนี่เพราะเหตุผลกลไกอะไร หรืออยู่ๆหัวชนฝาก็ออกมาเป็นผู้นำใครจะเชื่อถือได้จะลงใจได้เนี่ยเมื่อเราอ่านภูมิหลังให้พี่น้องชาวไทยทราบตามหลักความเป็นจริงที่เราเป็นมายังไงแล้วส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นกรรมของสัตว์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราถึงได้เปิดธรรมเหล่านี้ออกมา ยิ่งจวนจะตายเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นความห่วงใยโลกมากที่สุดเพราะคลื่นของกิเลสนับวันทับถมแหลกเข้าไปจริงๆนะเออแหลกเข้าไปเรื่อยๆวี่แววของธรรมแทบจะไม่มีในวงศาสนาพุทธแทบจะไม่มีในชาวพุทธของเราสุดท้ายก็แทบจะไม่มีในพระในเณรนะอืม เราเราภูมิใจกันว่าสร้างวัดสร้างวาสร้างวัดสร้างวาก็สร้างเพื่ออรรถเพื่อธรรมเพื่อให้ธรรมเป็นที่สถิตอยู่อาศัยร่มเย็นแก่ผู้ปฏิบัติธรรมแต่มันกลายเป็นกิเลสมาสร้างตลาดตีตลาดสร้างส้วมสร้างฐานเต็มวัดเต็มวาเต็มพระเต็มเณรไปหมดณเวลานี้นะ ทำแล้วไม่มีปรากฏขึ้นมามันก็เป็นสร้างช่วงสร้างฐานให้กิเลสทั้งหมดแม้ในหัวใจของเราเอง ว่าเราทำอะไรเวลานี้มีแต่เรื่องวุ่นวายสั่งสมกิเลสเข้ามาทับถม หัวใจเป็นฟืนไฟ ทำเกิดที่หัวใจต่างหากนะไม่ได้เกิดที่ดินฟ้าอากาศนี่เราไม่ได้สนใจในการแก้ไข ดัดแปลงตัวเองนี้เราจะเอาความดีความชอบมาจากไหนนี่ละที่น่าวิตกมากนะ วันนี้ได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เป็นกันเองเราพูดอย่างเป็นกันเองอย่างสง่าผ่าเผยไม่มีสุรกฐานแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามสง่าจ้าอย่างนั้น ไม่สะทกสะท้านพอตลอด ว่านิพพานเป็นบรมสุขสุขขนาดไหนไม่ต้องทูลถามพระพุทธเจ้า ขอให้สิ้นกิเลสสักอย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องถามหานิพพาน แต่เป็นสันทิฏฐิโกรู้เองเห็นเองเหมือนพระพุทธเจ้าทรงรู้เองเห็นเองอันเดียวกัน นั่นท่านถึงกล่าวไว้ว่า บรรดาผู้บริสุทธิ์แล้วท่านแปลอ่านในบาลีเราจำไม่ได้หมดนะนัตถิเสยโยปาปิโยบรรดาผู้ที่สิ้นกิเลส โดยสิ้นเชิงแล้ว ความสูงความต่ำ เป็นความเสมอภาคกันหมด ไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่าใครเป็นความเสมอภาคเป็นอันเดียวกันหมดนี่ท่านแสดงไว้อย่างนั้น เมื่อมันลงถึงขั้นนั้นจะถามใคร มันมีอันเดียวรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันถามกันหาอะไรถ้ามีสองอย่างอันนี้ใช่ไหมอันนั้นใช่ไหม แต่นี่มันมีอันเดียว รู้นั้นแหละเท่านั้นพอพระพุทธเจ้ารู้อย่างนี้สาวกทั้งหลายก็รู้อย่างเดียวกันจะถามกันหาอะไรท่าน เป็นอย่างนั้นนะ นี่มันจนจะตายแล้วจึงได้เปิดออกเปิดออกใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่กรรมของสัตว์เท่านั้นเราพอทุกอย่างแล้ว สอนใครไม่สอนใครพูดกับใครไม่พูดกับใครเราพอแล้วเราไม่มีได้มีเสีย การสอนการเทศการสอนสอนด้วยความเมตตาล้วนๆใครจะพอหยิบได้ไปปฏิบัติตนก็เป็นมงคลแก่ผู้นั้นถ้าใครไม่ยอมรับแล้วก็เป็นกรรมของสัตว์ช่วยไม่ได้พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้กี่องค์ก็ช่วยได้เฉพาะผู้ที่ช่วยควรช่วยได้เท่านั้นผู้ช่วยไม่ได้ก็จมไปจมไปเหมือน เป็นมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เอาละวันนี้พูดธรรมะเพียงเท่านี้